ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ก็คือตื่นแต่เช้าเก็บห้องแล้วก็เป็นวันหยุด week นี้ได้หยุดแค่หนึ่งวันเท่านั้น เราจะหาที่ไปในการเยียวยาจิตใจสำหรับ week นี้ที่เราได้มีการทำงานอย่างหนักหน่วงนะคะ ก็คือ หนึ่งวันที่เราจะไปนี่ก็คือจะไปสวนเบญจกิติ ยังไม่เคยไปเลยแต่ว่า จะลองไปดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะสวยไหม จะมีดอกไม้ไหม <laughs> ตอนนี้เป็นช่วงเดือนที่เขาเลิกอาจจะเลิกฮิตไปแล้วหรือเปล่า <laughs> เพราะเห็นฮิตมาอยู่ช่วงหนึ่งในการไปสวนเบญจกิติเนี่ย ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้มีโอกาสไปเลย ซึ่งอยู่ใกล้มาก บี ที เอส อโศกนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะนะคะสำหรับ outfit วันนี้ของเราก็คือ เป็นกางเกงยีนแล้วก็ใส่เป็นคาร์ดิแกนซึ่งอากาศร้อนมาก แต่ว่าเราก็จะใส่ เพราะว่าแดดมันแรง คนไม่ค่อยเยอะนะวันเนี้ย มาประมาณแบบสิบโมง อยู่บนสกายวอล์กนะคะ คือแบบ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นแล้วก็ มาคนเดียวก็ได้ชิวๆ ตรงนู้นมีก่อสร้างอะไรไม่รู้ ข้างล่างจะเป็น เราเดินมาไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จะมีแผนที่ให้ เราอยู่จุดนี้ เรายังกลับไม่ได้ทุกคน ทุกคนเห็นสีอะไรที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เราจะต้องเดินกลับไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ บางอย่างเกิดขึ้น เราเห็นอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นดอกไม้สีสีสวยมาก ซึ่ง เรากำลังจะกลับแต่เรายังไม่กลับเพราะว่าเราเห็นดอกไม้อันนั้น แล้วเราก็จะมาเดิน หามันแล้วก็ถ่ายรูปกับ กับน้อง สักรูปหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับจริงๆแล้วทุกคน เพราะว่าเราเหนื่อยมากตอนนี้ คือมันหอบอะ มันไกลนะเนี่ย มันไม่ใช่ใกล้ๆนะเดินเข้ามา อุ้ยนี่ไง เอ้า เราคิดว่ามันจะมีสะพานแบบ อย่างเงี้ย คิดว่ามันจะอยู่ขอบๆแบบเนี้ย <laughs> ตรงนี้นะเราจะเข้าไปถ่ายยังไงก่อน โอ้ย คือ น้องจะอยู่ลึกมากเลยอะ มีแค่นี้ <laughs> มันมีแค่เราถ่ายแค่นี้อะ ไม่แต่น้องสวยนะ น้องคือดอกอะไรอะ ดอกผักบุ้งยังสวยเลย คิดดูดิ เฮ้ย เราชอบดอกผักบุ้งอะ น่ารักจังเลย น้องน่ารักเนาะ พอมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับธรรมชาติแล้วมันอยู่ <sighs> เหนื่อย มันอยู่ในธรรมชาติอะทุกคน มันสวยในตัวของมันอยู่แล้วอะ เออ ดีจัง จะให้ดู น้องผักบุ้ง สีน่ารักจังเลยอะ แล้วน้องมีเยอะมากด้วยนะ เต็มเลย เราจะขึ้นสกายวอล์กก็ได้หรือว่าจะไม่ขึ้นก็ได้นะทุกคน เราก็เดินเดินไปเนี่ย เฮ้ย ในที่สุด เราก็ได้เจอน้อง ที่อยู่ติดขอบ สวยจังเลย คือดอกอะไรอ่ะ แล้วก็มีหลายสีด้วย มีสีเหลือง มีสีนี้ด้วย แล้วก็น้องกำลังจะร่วงหล่นลงไป นี่คือแผนที่ ที่เราจะ ไป แต่อยู่ตรงนี้ เราก็จะเดิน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  เราก็จะไปตรงนี้ ก็ไกลอยู่นะ กลับละ ค่อนข้างเหนื่อย โอเคทุกคน หน้าม้ากระเซิงแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าฝนจะตกในเร็วๆนี้ค่อนข้าง ที่จะหนักหน่วง เพราะอากาศมันเริ่มรู้สึกว่าฝนมันจะ มาเยอะมาหนักแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาปิดคลิปกันตรงนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ เป็นวันพักผ่อนสบายๆของแก้วครึ่งวัน แล้วก็จะกลับห้องไปพักผ่อนต่อ ดูซีรีส์ อ่านหนังสือนิดหน่อย หาอะไรกิน <sighs> ทุกคนก็ทำงานมาทั้งอาทิตย์ก็อย่าลืม หาเวลาว่าง หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเอง หาที่ไป อะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองแบบ แฮปปี้ <laughs> เหนื่อยนะเนี่ย หอบ ก็โอเค ไปและพร้อมกับเมฆฝนที่ไม่สดใส เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ก็คือ ฝนตกแล้วนะทุกคน แล้วเราก็กำลังจะกลับ ดีนะที่เราเอาร่มมา ชิลมาก ฝนตกก็ไม่กลัวนะคะ <sighs> สิ ลมแรงมาก ฝนตก